นี่ครับสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กับผมรายการ X-RAY HEROES นะฮะ <laughs> ในเกม Hero of New World นะ ครับอยู่กับคุณ
I'm on it.
อะไร
In a jiffy.
อ้ำนะครับผมอ่า
You want me to build something?
เราไม่ได้ใส่ระเบิดนะวันนี้เราอยู่ในเกม
เรียก
Please?
Hero of New World บุ้ย
เรียก ผมไม่หรอครับ
My turret is my best friend.
เมื่อกี้เมื่อกี้เรียกผมทำไม
เอ่ออยู่ใน โหมด Mid War เนี่ยผม
Let's get started.
ไม่ไม่เดี๋ยวมึงมึงเมื่อกี้มึงเรียกทำไมอะไรอ้าวมึงเรียกอ้าวมาไหมอ่ะ
นะ กูกูไอ้เหี้ยเอ้ยพอเอ้ย
Locked and loaded.
อุ้ยเชี่ยหลบไม่ได้ เดินเข้าไปแล้ว
นะฮะเราอยู่ในเกม
I'm on it.
Hero New Earth กูพูดไปครั้งที่สามมา แล้วนะ
All in a day's work.
ไม่รู้มันจะเบื่อ
สองเนี่ยเหรอ
เออสองอะ
I'm on it.
นะฮะ
สองหรือสาม
ผมอยู่ฝั่ง Hellborn เนอะ
All in a day's work.
หรือฝั่งผู้ร้ายนั่นเองอ่า
Right.
กูจะดิบดีเลย กูจะไม่ยิงใคร
I'm on it.
เล็งเลยวะ
A wrench in their plan.
กูอยากได้ปืน engineer มาไว้บ้านสักกระบอก
In a jiffy.
บอกเท่าหัวเนี่ย <laughs> มึงดูบ้องปืน
I'm on it.
<laughs> ใหญ่เท่าหัวนะ
หัวอะไรอ่ะ
Right.
เฮ้ย
This is what I live for.
หัวนี้ใช่ไหม KeN
Off I go.
หืม หัวกระโดยเหรอ
All in a day's
เฮ้ย โอ้โหเทคเอาไว้ไปจังหวะนี
โอ้โหเฮีย้ มึงตันไม่ได้ถามสุขภาพกู
All in a day's work.
เลย
อ้ำอ้ำไม่มีอะไรก็เรียกเฉย
In a jiffy.
ไอ้เหี้ยพอดีบอกไป กลัวว่ะ
All in a day's work.
<laughs> โอเคโอเคอีกรอบหนึ่ง อ้ำบวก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  อ้ำ อ้ำ
I'm on it. Attack!
บวกบ้าบอเลยโอ้ตันเฮียอะไรมึงตันเฮียอะไรเนี่ย
ตัน ให้
A wrench in their
อุ้ยจะโดนเสกสัตว์ ช่วยกูด้วย
It only hurts the first.
Any better the first time
In a jiffy.
โอ้โหแบบชิดมุมชิดมุม
อย่าให้กูตายอย่าให้กูตาย
ชิดมุม
Taking the shot.
อีนี่ก็ได้อีนี่ก็ได้ได้หมด <laughs> อย่าดิสเลอย่าดิสเลแล้วเนี่ย
บวกถือว่า
In a jiffy.
โอ้อ้ำ
This is what I live for.
สกายเลอร์วาง skill นี้เดี๋ยวผมเข้าไปมาดู
Right.
เซกเวย์
ไม่กูบอกให้กายเลอร์วาง
All in a
skill ไม่บอกไม่วางวะ
ไกเธอกูง่วงนอนอยู่รอแป๊บ
เล่นเกมอยู่ในสัตว์
This is what I live for.
เซกเวย์เฮียฮอลลีบอกโซเซคลิป เซคลิปเป็นกบ
Off I go.
โอ้
Locked and loaded. I'm on it.
โห เฮียขังตัวเอง
นะ ปล่อยมันก็ได้
I'm on it.
กายเลอร์แหลกกับ KeN ว่าไงวะ
เอาไงวะ
KeN KeN เนี่ยตันได้ตันเลยนะ
เอาไงวะเอาไงวะ
Off I go.
เอาไงวะ
A wrench in your
เอาไงวะ เอาไงวะโอ้ยเฮียตายแล้ว
โอ้มึงได้แยะ
That felt good, didn't it?
มึงได้ แยะแต่
Best friend.
ได้อีแยะเลยนะ ได้อีแยะ
แยะ
I'm on it.
ได้อีแยะ
แยะแยะ
ได้อีแยะ
อ๋อมึงมึงอยากกิน แยะประมาณเนี้ยเออ
Off I go. Taking a shot.
ได้อีแยะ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 
มึงเช็คคอมไม่เช็คคอมก็เช็คเน็ตมึงดิ
Off I go.
ทับปิงนะฮะ พี ไอจี
A wrench in their plans. Right.
เฮ้ยเห็นตีนไหมเห็นตีนไหม
เออ รีบไปไหนพี่หน่อย อ้อ ไอ้ยา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยด้วย
ห้ามกูจะปล่อยมึงตาย
In a jiffy.
ไม่โดนดูดมันนะ แม่งเป็นโรคจิตด้วยเพื่อน กูกูไม่ตักคิวมันไม่ตามว่ะกูเข้ากูเข้าไม่ตามว่ะ
เสียงมึงไม่โคตรเหมือนงานวัดเลยสัตว์
ทำอะไรไม่ได้
In a jiffy.
สัตว์มึงจะพูดไปหาวะ
Off I go.
อืม
Wait until the parts.
อื้อหือเฟี้ยวมากไปบางทีก็ตายเอง
อืมรัด จังหวะนี้รัดแบบ ขี้แตกขี้แตกโอ้โห
Wait until the parts are taking the shot.
อือหือ
All in a day's work.
อือหือ
I'm on it.
อือหือ domination
เมื่อกี้เสียงเสียงเสียงเมื่อกี้มันบอกว่าไงนะกินขี้อย่างนี้ประมาณนี้ปะ
All in a day's work. Wait until the parts are locked and loaded. I'm on it. In a jiffy.
เฮ้ย เฮ้ยชิบหายละ
Wait until the parts are cooling.
ชิบหายละ โชคนายได้ช่วยไว้เฉยนะ
อืมกูนี่แว้นเลยครับ
อ้ำอ้ำ
Something needs tinkered?
ตัว ตัวเล็กนิดเดียวเชี่ยวิ่งโคตรเร็วเลย
I'm on it. Wait until the parts are cooling. In a jiffy. Wait until the parts are
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Right. Way to take the parts are.
กูมังกี้ออก ของก็รู้ว่าเล่นเป็น
I'm on it. Way to take the parts are.
ต้องมีสักวัน <laughs> ต้องมีสัก
In a jiffy. I'm on it.
โอ้ไม่มีใครมาตกระเบิดฉันเลย
Way to tick, the parts are cooling.
ฉันด้วยนะ ฉันมาสามสี่ทีแล้วอ้ำคอมโบ
Way to tick, the parts. Right.
อ้ำพ่อของปีสัตว์
Taking the shot.
อ้ำชิดขอบอ้ำชิดขอบ
ชี้เหรออุ้ยสัตว์เข้าหน้าเลยพ่อมึงอ่ะ
เฮี ยยืนนิ่งๆให้ตีเลย
ไอ้ KeN มี ไอ้เหี้ยไอ้ KeN มีไม่ยิงยิงกูวะเกลียดแค้นอะไรกูหรือเปล่า
Wrench in their plan.
ผมจะแม่งขนาดเสียงยังกระตุกไอ้สัตว์กูรู้เลยเคยเป็น
In a jiffy. Way to tick.
เคยเป็นนี่นะ
เอ้าต่อ
In a jiffy.
ไหวไหมอ่ะเข้า ดิ
Off I go. Way to Locked and loaded. Way to take the parts.
เฮีย
Double tap.
โอ้โหมังกี้จังหวะนี้เข้าเข้าไปล้วงจากข้างใน ครับ
You want me to build something?
อืมแล้วกูก็หลุด
Please? In a jiffy.
เขาก็มีการฆ่ากันเกิดขึ้นครับมีการใช้ไก่จากพิสเลเยอร์นะครับมีการใช้สกิลโอรัดจาก
โอ้เชี่ยตาย
สตันแบบเมฮิมอสสวยงามมากครับโอ้โหไทยถึงไปสองตัวเชียว
มึงไม่เชียร์ทีมตัวเองวะกูนี่งงกับมึ
All in a day's work.
งไปเลย
Way to tick, the parts are cool.
ทำไมต้องเชียร์มึงด้วยอ่า
In a jiffy.
นี่ด้วยจะตันจะตันไปทางนั้นอ่าทำไมมันรู้วะระเบิดก็อยู่ตรงนี้ลูกเบลเลอร์เลย
My turret is my best friend. Way to tick.
ได้กูวางตรงนี้แหละอืมกูวางตรงนี้แหละ
Way to tick, the parts are.
เดี๋ยวขึ้นมานิดนึงอ่าอ่าเหมือนรู้ดีอืมขออีกเม็ดหนึ่ง
In a jiffy.
ยังมาอีกเม็ดอยู่นะ
You want me to build something?
โอ้
มึงก็มาตรงนี้ดิไอ้ KeN
โอ้โหระวัง
Right, way to tick, the parts are cooling.
โอ้
ที่มันนี้ก็ตกเป็นเงงงักงัก
All in a day's work.
ไม่บวกอะไรสัตว์โดนเงี้ย
เงงงักงัก
I'm on it. All
อืม
in a jiffy. Right, way to tick, the parts are cooling.
เอามันมา
อุ้ยสลิงอุ้ย
Off I go.
อ๋อยังเหลือเอาได้อะบาท
Parts.
มึงตีระเบิดกูทิ้ง
Off I go. All in a day's
ไม่ได้ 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 อ่า เปิดทำลายกำลังวิ่งนะ
เพื่อนครับเนี่ยครับ
Off I go.
เออ อยู่ เป็นไปตั้งนายแห่งกรรม
Taking a shot. Right.
เดี๋ยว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 
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เจ็บ
Double tap. Hot streak. Triple kill.
โหดจุง triple kill ส่วนกูยังไม่ได้ kill อุ้ย อ้ำมันคนละ
You want me to build?
เนี่ยยิงนะต่อครับ
Right.
บีเคบีวิ่ง
ก็ได้
In a jiffy.
เป็นเออวะ
Wait a tick, the parts are
เฮ้ยเพื่อนมีความสุขอะคิงก็ปล่อยมันไป
ดูดยาว
คนเราอะ
<laughs> ปุนปุน
คนเราอะคือ
Wait a tick, the parts are cooling.
การมีอารมณ์ดีอะ มันจะ
Wait a tick, the parts are
แบบว่า เออทำให้จิตใจแจ่มใส
Wait a tick, the parts are cooling.
แบบว่า โอ้
Off I go.
ชีวิตอะ
จิตใจแจ่มใสเลยนะ
พอร์ตแล้ว
Right.
นะฮะเด้อ
กูยังบอก
เนี่ยประมาณเนี่ย
All in a day's work.
วิธีการวางระเบิด
Wait a tick, the parts are cooling.
แจ่มจนมาก
Right.
อือหือ
ไม่ตอนแรก skill มันรีไปเพื่อน หนึ่งวิอ่ะ แม่ง
Off I go.
เห็นไหมตรงนั้นที่มันบวกกันไม่มีกูมันก็เหมือนขาดอะไรอ่ะ
In a jiffy.
ขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งเนี่ยประมาณเนี้ย บวกที่ KeN KeN เข้าใน KeN เข้าใน KeN อติดิ
เข้าเข้าเข้า เฮ้ยไม่ได้อันตีวะ อะไรวะ คือตีมึงมึงตีจะเร็วไปไหนกูไม่เข้าใจ
แรงยังวะ กูดูแม่ งกว่าบริวารจะมาที่เหี้ยกูตายอ่ะ
Something needs tinkered?
มึงต้อง มึงต้องให้กูบอกเลยดิเมื่อไหร่กูจะได้กดอันตี
I'm on it.
ไม่ทำไมทีมเรามันมาซ้อนช้ากันจัง
Off I go.
ไปไหนไปไหนวิ่งโวเหรอวิ่งโวเหรอฮะ วิ่งโวเฮียเลยตีเร็วเหรอฮะตีเร็วสู้กูได้ไหมเออ
เย้
อืมเดี๋ยวที่ไปขึ้น
เนี่ยคนเราอ่ะแม่งมีอารมณ์เอ้ย
All in a day's work. Wait a tick, the parts are
เอาละวะเอาละวะอ้ำ อ้ำใจเย็นอ้ำอย่า
Off I go.
มีความสุข
เพิ่งรีบ รอให้จบเกมจบจบเกม
Let's get started.
ไม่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 ฟังฟังถ้าคนเรามันมีความสุขมัน
จบเกมก่อน
ก็ป
I'm on it.
ระมาณเนี้ยอารมณ์ดีเออ
Wait a tick, the parts are cooling.
อะไร
Wait a tick, the parts are cooling.
อ้ำมึงอย่า เครียดดิงอกขึ้นนะเนี่ย อุ๊ยวิธีการวางระเบิด
Way to check the parts are
แจ่มจนมาก
Right. This is what I live for. Off I go.
เฮียไม่รอดเลย
Way to check the parts. All in a day's work.
ไอ้เหี้ย ตีคีปไอ้ควายหมายถึงว่าตีฮีโร่ไอ้โง่
In a jiffy.
มึงอะบ้าไอ้
Right.
สัส
Way to check the parts are
เออ สวยไปไหน
โอ้อะไรวะ บี เค บี กูหมดเร็วยังว่าแปดวิไอ้ สัส
My turn. Let's get started. Way to check the parts are
นั่นไงจิ้งจกทำกันแล้วฮะ ตับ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 
Right. All in a day's work.
นี่แม่งกูแบบซีดอะ เฮ้ย ไม่เฮ้ย
Double tap.
ตายห่า
Who's on top now?
แล้วก็เสือกไม่ตายตอนกูยังไม่ตายนะ
รีบบอก เอาเอาไอ้ลูกพวกมึงพวกเนี้ย
ตายตอนกูไม่ตายนี่จะดีมากเลยนะถ้ากูยังไม่ตายเงี้ยประมาณเนี้ย
เอาไปหลอยป้อมดีไหม
เป็น
ฮะ
เมื่อกี้ถ้าคารามิตี้มันตายตอนที่กู
All in a day's work.
ยังไม่ตายกูก็คงจะยังไม่ตายนะ
อืมมึงก็จะพูดซ้ำทำไมวะ
Right.
<laughs> ไม่รู้กูเรียบเรียงคำใหม่เว้ย
เป็นไงล่ะกูได้ตีมึงแล้วเป็นไง
I'm on it.
อุ้ยเพื่อนเพื่อน
Right. This is what I live for. In a jiffy.
ทำไมนกไม่กลับวะครับ เราเนี่ยแบบ ชิวแบบขี้แตกขี้แตก
How can I help? Way to check the parts are cooling.
มาดูเนาะเออมังกี้เต้เออ
Off I go. Way to check the parts are
แคริเตอร์ได้ไปแทน เดี๋ยวฝั่งนี้โอ้เอลเนี่ยแบบใช้สกิลแบบโชว์ช่ำ
Right.
แบบอิสเลต เด้ง
I'm on.
มันบวกเสร็จตอนกูมา
Locked and loaded.
โอ้เฮีย KeN ตันตัวเลยเนี่ยไอ้สัส
Way to check the parts are
ไอ้เฮียกูจะตายเอา
เชี่ยโหดชิบหาย
In a jiffy. Way to check the
ไอ้
โอ
parts are
KeN ถอยดิ KeN
้ ไม่ตาย นี่เซ็งเลยกู
มึงไม่ถอยอ่ะถอยเลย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  ตอนกลับนี่อย่าให้บอก กูนี่กลับเร็วมาก
<laughs> <laughs>
Right. Wait a
บอกเลยนะ
parts are
บอกว่ากลับเร็วมากเลยนะ
เรื่องกลับบ้านไว้ใจผม
Off I go.
นี่
เราก็บวก
This is what I live for.
อีกควายรออะไรพี่บอ
ไอ้ฮาดิเซอร์
Structures is
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรบ้าน
หลอยป้อม หลอยบ้านใช่ไหม
A wrench in your
บ้านใช่ไหมหลอยบ้าน
In a jiffy.
หลอยบ้านได้ไหม
อุ้ยแล้วเพื่อนกูไปตายตรงนั้นทำไมอ่ะ
Right.
เป็นลมแดดเหรอเอเลเนีย
Parts are
อืม
all in a day's work.
หลอย บ้านใช่ไหม ห่างกันแค่เอื้อมมือ แต่มันก็แสนไกล
ขวานเพียบเลย
<laughs> มันเพลงเลยสัส
I'm on it.
ดิ
หอยเลย
โอ้
This is what I live for.
โอ้
All in a day's work.
โอ้ โอ้โห
โอ้ยแม่งตีแรงวะ
เขาที่บอกต้องจับมันก่อนอ่ะ แล้วก็ไปแซน ตีที่ป้อม
Right.
เดี๋ยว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  ไอ้ตัวตีเหี้ยอะไรวะ
Not loaded.
ตีป้อมอยู่อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย ไอ้กูสู้สู้เลยแล้วเว้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ย
อุ้ยวิสเลยิงอัดหน้า
โดนยิง เอ้ย
KeN เมื่อกี้กูโดนวิสเลยิงอัดหน้า
เต็มหน้ากูเหมือนกันนะ
You want me to build something?
ไม่อันตีไอ้ควาย
อ้าวก็อันติ
บึ้ม
Off I go.
จับมันให้หน่อย โอ้โหไม่จับ <laughs> โดนโดนหินกลับบ้านด้วยนะ
ก็บอกแล้วเรื่องกลับไว้ใจผม
โคตรโฉด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียกูหามุมโดดอยู่เฮีย
My turret is my best friend.
เฮ้ย เฮ้ย บางทีมันก็เกินไป
อามรอมัน
Right. Off I go. Wrench in your
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตบต่อ
I'm on it. Wait a parts.
จริง
A wrench in your
ขาดเกม
เป็นไงกดโชว์
มึงไม่แหลกแล้วใช่ไหมมึงหายแหลกแล้วใช่ไหม
เจอเกมนี่แหละมันสุดๆเลย อ่ะ
Off I go. Wait a
อื้อหือ ทูอีซี่
มีกะโดดล้านเลยเฮีย
All in a day's work.
พายุพายุมีไหน เฮอริเคนชื่อเหมือนฉันเลย
เกณฑ์ทำไมเลือดกูมีน้อยยังวะ
ไม่รู้
I'm on it.
<laughs> บอกบอกบอกแบบหน้าด้านมากไม่รู้
All in a day's work.
ก็ไม่มึงก็ดูกดดูสักนิดจะเสียหายไม่ให้ตัด
Right.
ก็แค่สามพันสามเองโดนตีโดนลุมตีนไม่ไม่กี่ตีนก็จบละ
All in a day's work.
ตัดปากหมามึงอะไอ้เหี้ย กูหลอกกูเลยบอกเข้าโอเค ไม่ต้องหลอกละกูเข้าจริงละ
แถบนี้แล้วกันกับบ้าน
<laughs>
โดนเตะว่ะโดนกูดาว
ตายห่าโดนวิสเลยิง มีการลอยป้อมจากบอลลิบอกครับผม จี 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 จำจน ใช่ไหม
กูเจมไอ้สัตว์
วิสกอร์เท่ว่ะจบไปด้วยสกอร์แปดสิบแปดต่อแปดสิบแปดนะฮะ
เฮ้ย ใครเข้ามานะเยี่ยมวัดก๊อตไม่หลับไปนอน
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย